สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War the Vision Final Fantasy นะเมื่อวานลงรีวิวแกนบูไปแล้ว ถ้าใครสนใจแกนบูก็ไปดูรีวิวได้ ส่วนวันนี้เรามาดูอัปเดตกันว่า ตัวตรุษจีนของเราจะเป็นยังไง รีวิวจะยังไม่มานะครับเเพราะว่ามันยังไม่มี Data เอ๊ะ หรือมีแล้วเช็คก่อน ถ้ามี Data ผมอาจจะรีวิวไปในคลิปนี้เลย มันจะได้ ใครมาดูจะได้กดหาไม่มี <laughs> เออ ไม่มีจริง อืม นั่นแหละ เพราะนั้นก็ โอเค ก็ดึกๆ เดี๋ยวมารีวิว เออเอามาดูกันก่อนแล้วกัน <coughs> คร่าวๆ อืมๆว่ามีอะไรมาขายบ้าง อย่างน้อยก็ดูสิว่าเอาอะไรมาขายเราตรุษจีนบ้าง มีอะไรแจกบ้างด้วยดีกว่า อืมแต่ช่วงนี้มัน มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมั้ง เหมือนตรุษจีนก็แจกน้อยใช่ไหม อืม เออ ล่าสุด ก็มี เพื่อนมาถามบอกว่าแบบ มันจะเป็นแบบ ตัวอย่างเงี้ยไปอีกเท่าไหร่ ผมบอกว่า มันจะต้องเป็น meta meta ตลอดงี้เหรออะไรเงี้ยผมบอกเออใช่เอาจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆของเกมแล้วในความคิดผมนะเออมันก็ท้ายๆยังไงท้ายๆคือเกมเปิดมาสามสามปีกว่าแล้วใช่ป่ะเออจะสี่ปีแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ ทีนี้ก็แบบ ทุกคนต้องเข้าใจว่าแบบเกมมือถือมันมีอายุของมันนะครับ พอเวลามันผ่านไปมันก็จะเริ่มตกยุคมันก็จะเริ่มแบบคนสนใจน้อยลงคนเติมก็จะน้อยลงและสุดท้ายมันก็จะต้องถูกปิดตัวใช่ไหมอันเนี้ย War Division เราต้องยอมรับว่า มันเป็นช่วงท้ายของเกมแล้วจริงๆเออ ยังไงก็ต้องยอมรับจริงๆครับอืมถึงจะไม่ค่อยอยากยอมรับแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยเกมก็แบบ อืม ทำตัวแบบว่า ไม่น่ารักอ่ะเออไม่น่ารักยังไงก็ก็รู้สึกว่าแบบอืมมันแบบ คือมันมันดีกว่านี้ได้อ่ามี rate มานะอย่าลืม rate เออแต่ว่าช่วงหลังๆมันรู้สึกว่า money grabbing มากๆในช่วงท้ายๆของเกมนะไม่ว่าจะเป็นแบบ holo card หรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันเปลืองเพชรกว่าเดิมมากๆเลยเนาะการออกตัวถี่ๆตัวคอนร้อยยับยับก็ไม่ได้ที่ไม่ได้สนใจฟังว่าแบบ ผู้เล่นจะสนใจไหมอันนี้ Purple Dragon Talent ก็คือตัวของดาบของนี่เนาะเออ ว่าผู้เล่นจะแบบสนใจไหมยังไงหรือผู้เล่นจะแบบ เออไหวไหมกับอะไรแบบนี้นะครับก็อืม ไม่แปลกนะที่แบบ ผู้คนจะล้มหายตายจากไปเนาะเอออ่ะ มาดูกันแล้วกัน อันนี้ Automata Special Price Shop อ่านี่ Lunar New Year Deluxe นะอันนี้สามร้อยเพชรได้เมนเมนนี่ใครขาดจะซื้อก็ได้แล้วแต่ อันนี้ ก็อันนี้ ก็กดไปก่อน อ่านี้อันนี้ตั๋วอะไรห้าร้อย Select Unit Shard อ่า อ่า เลือกได้ทุกตัว สี่สิบ shard ราคา ห้าร้อย เพชร ซื้อได้หนึ่งอัน อันนี้โอเคนะ ใครเพชรเหลือซื้อได้นะ เพราะว่ามาได้ถึงตัวแบบล่าสุดเลย เออไม่ ตัวไม่ limit นะ ตัวไม่ limit ล่าสุดเลย เออ อันนี้ล่ะ อันนี้ Transcendent Mind Sphere เอ้ย อันนี้ดี เออ สองร้อยสี่สิบ ลูก ราคา สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ควรซื้อนะ เออ ไม่ว่ายังไงก็ตาม อันนี้คือดีมาก อันนี้ควรซื้อจริง อืม อันนี้ราคาดี เอ๊ะ ไม่คิดแล้วกัน กด กดเลย <laughs> เพชรมีน้อยแต่กดเลย เออ อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีอะไร เออ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ เจ พี Key อ่า ใครขาดกุญแจหรือขาดของ ห้าร้อย เพชรไม่แย่นะครับ สำหรับ อ่า เบิร์ดพอต นะ เออ แล้วก็เงินทั้งหลายแหละ นี่ซื้อได้ตั้งสามเซตเนี่ย อันนี้ถ้าเหลือก็จะซื้อก็ได้ โอเค ไม่ค่อยได้มีเพคแบบแพ็คแบบคุ้มๆแบบนี้โผล่มานานแล้วเนาะ ก็ อืมอืมอืมก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้ อันนี้พันเพชรได้สองร้อยห้าสิบตัวใช่ปะล่ะ อันนี้ห้า ห้าร้อยได้เท่าไหร่ นี่ ได้ร้อยตัว เออ ก็แต่มันแถมอย่างอื่นด้วยไง เออ มันก็โอเค ส่วนอันนี้ Spinel Summon ไม่ ไม่จำเป็นนะครับ ฟาร์มง่าย เดี๋ยวนี้ฟาร์มง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะ อืม พวกนี้ไม่คุ้ม โอเค ที่เหลือก็ แล้วแต่เลย แล้วแต่ แล้วแต่ <laughs> เออ อันนี้สามร้อยเพชรได้ตั๋วจั่วโอเบรอน ซึ่งเรายังไม่ได้รีวิวกันเนาะ เออ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เออ ไม่เป็นไร ก็ซื้อไปเรื่อยๆทุกวัน เออ ซื้อไปเรื่อยๆทุกวัน โอเค เอ่อ New Year มี จะมีจั่วฟรีอะไรให้เราไหม เราไปดูกาชากัน อืม ดูสิ อ่า มีจั่วฟรีจริงด้วย อืม ไม่ได้บอกว่ามีนานเท่าไหร่ อันนี้ <coughs> Step Up หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ Select Level ร้อยยี่สิบ unit การันตีเลย คือ <coughs> เลือกได้ถึงไหนอะ อ่ะ นี้ โอ้โห <coughs> อันนี้เป็นประสบการณ์จากเพื่อนร่วมกิลด์ผมเอง คือถ้าเรายังมีตัวไม่ร้อยยี่สิบเนี่ย แล้วเรามากดนะ เออ มันจะได้ Mind Sphere shard ที่เรามีอยู่ <coughs> มันจะเปลี่ยนเป็น Mind Sphere ให้เราหมดเลย ฟึบ แต่ถ้า แต่ถ้าฟังนะ แต่ถ้าคุณมีตัวเลเวล เอ่อ เลเวล เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว มันจะได้แค่สี่สิบ shard นะ จำคำนี้ไว้นะครับ เออ นั่นแหละ อารยาน่ากด เดี๋ยวผมมากดอารยาดีไหมเนี่ย เทพเทพเทพ อ่ะ นั่นแหละ <coughs> นี่นะครับ ราคาเพศเลือกได้เลย เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แจ่มแมมแมมแจ่มมาก เออ อันนี้ อันนี้ถือว่าดี เพราะว่าตัวไม่ limit หลายตัวก็เก่งใช่ไหมเออ อย่างจริงๆโซก็เก่ง ใครใครมีโซก็โอเค ถือว่าเก่งอยู่ อืม เลือกได้หลายตัวเลย อืม เลือกได้ถึงเนี่ย พ่อมอนเลย ใครอยากได้พ่อมอนก็เอาก็ได้นะ เอาจริงๆก็ไม่ได้แย่ ส่วนอันนี้ เอออันนี้ อันนี้รอรีวิวแล้วกัน เดี๋ยวมารีวิวให้นะ คืนนี้ดึกๆ ดึกๆเลย ดึกๆ อันนี้ตัวเก่าเนาะ เลือก <coughs> rate up ได้เหมือนเดิม ดูม็อกช็อปแป๊บหนึ่ง ระวังนะ ระวังนะ อย่าเลือกตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ อย่าคิดว่าจะได้ หกร้อย sphere หรืออะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้นะเออมี rate ด้วยอย่าลืม โอเบรอนก็ สองพัน เหรียญเหมือนเดิม โอเค เราดูรีวิวก่อนว่ายังไง ตัวตรุษจีนมักจะเก่งนะ ที่ผ่านมาตัวตรุษจีนเก่งตลอด อืม จริง ที่ผ่านมาตัวตรุษจีนเก่งเสมอ ไม่น่าพลาด หรือเปล่า ช่วงนี้แบบเขาออกตัวคาตานะด้วยไง ถูกไหมเออ <laughs> เดี๋ยวมีตั๋วลูซิโออยู่สิบใบ ไอ้รอบก่อนที่จั่วลูซิโอที่แบบว่า โอ้โห น่าจะร้องเลย นึกว่าได้แล้วอย่างเงี้ย จริงๆโซผมก็แอบอยากเลือกนะ ทีมทีมเวทไฟผมเก่งอยู่ ฮึบ <coughs> อ้าว มากับดวงแล้ว ยังไม่มีด้วย เย่ เย่ <coughs> อ่ะอ่ะนี่นี่ผมมีตั๋วอยู่ ตั๋วมาริโอ เอ้ย ลูซิโอ <laughs> อะไรวะ อันนี้ นี่สิบใบพอดีเลย ไอ้แช่นี่เนี่ย อึ๊บ เฮ้ย สมุดทองหน่อยดิ งิง ขอลุ้นหน่อยไม่ได้ไงลุง <laughs> เดี๋ยวถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นลุงก็จบเลย ได้แน่นอนครับ <laughs> อ่ะ จะแกล้งผมไหมจริงๆผมอยากได้นะลูซิโอ แต่ผมไม่มีเพชรจั่วแหละ <laughs> ดาริโอเนี่ยเดี๋ยวรอดาริโอ คือดาริโอเป็นคาตานะใช่ไหม แล้วก็เหมือนโอเบรอนจะเป็นคาตานะป่ะ มันอาจจะเอามาเล่นทีมคาตานะได้อยู่นะ มันซึ่งมันค่อนข้างดีอยู่ คิดว่าแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเซฟิรอสมัน drop ลงมาเยอะเลยเนาะ เจอเซฟิรอสที่ผมบวกก่อนเลยนะ ผมแบบมาเลยอย่างเงี้ย เออ <laughs> โอเค ไม่มีอะไรแหละ อ่ะ อัปเดตก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอ รีวิวอย่างเดียวแล้วกันนะ ดึกๆหน่อยนะ เออ ประมาณนั้นครับ เออ ระวังนะ ระวังนะ ไอแต่แพ็คเลือกร้อยยี่สิบสองพันเพศนี่มันดีจริงๆไง <laughs> โอ้รอถือผมมากเลย ผมอยากได้ <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ อ่ะอ่ะโอเคทุกคน ใครไหวไป ใครไม่ไหวก็ใจเย็นเด้อ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย